งดงาม ล้วนคัดสรรมาให้ พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติ ได้พบ และสัมผัสณช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญท่านพบและสัมผัสกับพวกเราทีมงาน เพื่อนใหม่ น้ำเพชร ได้นะโอกาสนี้ เชิญครับ เริ่มต้นกันแล้วนะครับในช่วงนี้ กับกีตาร์ลีลาการร่ายรำความสวยงามส่งมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมด้านหน้าเวที กับน้องๆนางรำสาวสวยสี่คณะสี่เวทีในค่ำคืนนี้ ทำหน้าที่โดยทีมงานแก้วสีเพชร ดาวจรัสแสง ชมพูนุชเมืองเพชร และทีมงานจันดารา ขออนุญาตกล่าวขอบคุณนะครับไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผมแล้วก็ท่านคณะกรรมการรวมไปถึงท่านผู้ติดต่อกันด้วยที่ส่งมอบงานดีๆให้กับพวกเราและน้องๆนางรำทั้งสี่คณะสี่เวทีนะครับ ทั้งวันนี้ในส่วนของพวกเรานะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียงซาวดีๆนะครับกับทีมงานของพัชระอินเตอร์กันด้วย ผสมเสียงนะครับในค่ำคืนนี้กับพี่เผือกด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับผมกับพี่เผือกฉลามขาวแล้วกันนะในค่ำคืนนี้ ผ่านแล้วไปนะครับผมบรรยากาศความสวยงามด้านหน้าเวทีกับบรรยากาศของการเปิดฟลอร์สนุกกันด้วย เดินทางกันต่อครับผมในรอบนี้กับการรำถวายมือบูชาครูบาอาจารย์นะครับในรอบที่หนึ่งกับจังหวะตะลุง นำเสนอในผลงานเพลงสาวทรานซิสเตอร์
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนาฟังเพลงตะลุงบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์ว่าน่ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หากร้องเพลงไม่เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป เลี้ยงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาก็ได้ บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนก็แต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟพวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ ลูกทุ่ง ไทย เลี้ยงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาก็ได้ บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนว่าแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟพวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ ลูกทุ่งไทย
ส่งต่อในรอบที่สองก็จังหวัดสามชาติแล้วกันนะครับนำเสนอในงานเพลงชวนชมครับ This is your song.
ขอบคุณครับขอบคุณครับผ่านพ้นกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศความสวยงามด้านหน้าเวทีนะในช่วงแรกกับ บรรยากาศการเปิดฟลอร์เปิดวงกันด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เพิ่งผ่านพ้นกันไปนะครับเป็นการไร่รำนะครับถวายมือบูชาครูบาอาจารย์นะครับ ของพวกเรานะครับทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรนะครับผมแล้วก็น้องนางรำสาวสวยวันนี้สี่คณะสี่เวทีด้วยกันนะครับรับหน้าที่โดยทีมงานแก้วศรีเพชรนะครับดาวจรัสแสงชมพูนุชเมืองเพชรนะครับและทีมงานของจันดารากันด้วยและกันจับจองที่นั่งกันได้นะครับในส่วนของเก้าอี้จะมีการจำหน่ายนะครับให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันอยู่นะครับเพียงตัวละสิบบาทเท่านั้นนะครับและในค่ำคืนนี้ก็มีบัตรมีตั๋วกันด้วยนะครับในส่วนของบัตรธรรมดานะมีการจำหน่ายอยู่ที่ใบละสิบบาทนะครับและในส่วนของบัตรเหมานะในส่วนนี้จะไม่มีบัตรนะครับเป็นการสแตมป์นะครับลงสัญลักษณ์ไว้นะครับว่าท่านได้ร่วมซื้อบัตรเหมากันไปนะครับในส่วนของราคาหนึ่งร้อยบาทนี้ในการร่วมซื้อบัตรเหมานะครับท่านสามารถร่วมสนุกได้ทั้งคืนเลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับก็เป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเดินทางมาอีกหนึ่งปีกันด้วยนะครับผมกับงานหล่อเทียนประจำพรรษานะครับของทางวัดไตรรัตน์เจริญผลนะครับหรือว่าวัดร่องระกำนั่นเองนะในส่วนของรอบแรกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศการใช้บัตรใช้ตั๋วนะครับเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันในรอบบ่ายนะครับตามธรรมเนียมของรำวงย้อนยุคนะครับก่อนที่จะเก็บค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆก็จะเปิดให้แม่รักนักรำได้ร่วมสนุกกันแบบฟรีๆกันก่อนสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับท่านที่กำลังยืนอยู่ข้างหลังนะครับกระชับพื้นที่กันเข้ามาได้นะครับจับจองที่นั่งได้เลยเก้าอี้นะครับมีสำรองจำหน่ายกันอยู่นะครับผมทั่วมุมกันเลยนะครับให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันได้เพียงตัวละสิบบาท
ครับผม
นะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้มีกฎกติกาเล็กๆน้อยๆในการร่วมสนุกกันด้วย
ยังไงสิ
ท่านใดนะครับที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับท่านต้องชดใช้นะครับรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ครับผม
แล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่สวมเครื่องแบบมานะครับหรือว่าทางด้านของคณะกรรมการหรือว่าโฆษกได้บอกว่ามีนอกเครื่องแบบด้วย
ใช่ ครับผม
นะครับผมก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะครับอ้อนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมท่านใดนะครับที่คิดว่านะครับแบ็คข้างหลังตัวเองแน่นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยหนุนหลังอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมทางด้านของทีมงานของทางวัดได้บอกว่าจะไม่มีการคุยไกล่เกลี่ยแต่อย่างใดนะครับไม่ว่าท่านจะเอาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนมาคุยนะครับจะต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับไม่มีนะครับผมท่านผู้หลักผู้ใหญ่มาเคลียร์ไกล่เกลี่ยกันแน่นอนนะครับผมก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะมาร่วมสนุกกันเป็นงานบุญกันด้วยแล้วก็เป็นเขตอภัยทานในบริเวณวัดกันด้วยนะก็มาร่วมสนุกกันแบบพี่น้องเอาความสุขกลับบ้านกันไปนะครับอ่ะในช่วงนี้มาครับผมรอบหวานเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเรียนเชิญให้ทุกท่านร่วมสนุกฟรีๆกันสักหนึ่งรอบแล้วกันครับ
จ้ะ ครับผม
มาครับมาครับผมไม่มีการใช้บัตรใช้ตั๋วนะครับเต้นฟรีรำฟรีกันก่อนสักหนึ่งรอบเริ่มต้นกันจังหวะรำวงกับรำวงดาวพระศุกร์จ้า
เชอะ
สวัสดีนะครับกับมิตรรักนักรำทุกๆทีมงานกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีกับพี่อ้วนและพลรามด้วยแล้วกันนะฮะ ชา
มามาเรามาร้องเพลงลำลำมารายลำเฮียที่ดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาณ ลิงภาวนามาสุขสมแต่ละสมสุขและสนุกพิโลโยตะโลสอบลงรักทุกคนละมาจากฝากไม่เตวรำวงคืนนี้สุขเสรื่นรมถึงปะถึงปะถึงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออมามาเรามาร้องเพลงลำลำอะไรลำเฮียถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาอารมณ์ลิงภาวนามาสุขสมแต่ละสมสุขและสนุกพิโลโยตะโลสอบลงรักทุกคนละมาจากฝากไม่เตวรำวงคืนนี้สุขเสรื่นรมถึงปะถึงปะถึงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมและอารมณ์สุขเออ อารำกันสวยๆครับผมในรอบนี้แล้วกันนะฮะเต้นฟรีรำฟรีเปิดฟอร์กันในรอบแรกของเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชร ของน้องๆนางรำทั้งสี่คณะแล้วกันนะครับ เชิญเชิญ มามา เรามาร้องเพลงลำลำอะไรลำเฮียถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาณ ลิงภาวนาพระสุขสมแต่ละสมสุขและสนุกพิโล โยตะโลกสอบลงรักทุกคนละมาจากฝากไม่ตีว่ารำวงคืนนี้สุขเสรื่นรมถึงปะถึงปะถึงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมและอารมณ์สุขเออก็มามาเรามาร้องเพลงลำลำอะไรลำเฮียถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาณ ลิงภาวนาพระสุขสมแต่ละสมสุขและสนุกพิโลโยตะโลสอบลงรักทุกคนละมาจากฝากไม่ตีว่ารำวงคืนนี้สุขเสรื่นรมอาถึงปะถึงปะถึงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมและอารมณ์สุขเออ
โอ้โหคิดถึงทีมงานหนองกล้วยจังเลย
โอ้ ต่อเนื่องในจังหวะรำวงในช่วงนี้แล้วกันนะครับ อยู่ใน แฟนหน้า ที่รักทำไมไม่พอหน้ามา ให้เจอ ไปวางใจเธอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ใน ก็นอแฟนหน้า ที่รักหรือไปกันหน้า บ้านไหน เขาเลี้ยงดี เขามีพ่อใหญ่ เลือดหน้าบ้านไหนไล่เอาเฝ้า งานว่าหรือว่า เวลาไม่ว่า หรือยังตุ้งตังและไม่พอจะห่อของขวัญ วันตาว่าจะมา แต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ใน ก็นอแฟนหน้า ที่รักเรียกไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาใส่ ตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง โอ้ย อะไรอะพ่อ
ไก่อยากขันเวลาเลย
ก็อยู่ใน นอแฟนหน้าที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้เกิดไม่วางใจเธอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ใน กนอแฟนหน้า ที่รักหรือไปกันหน้า บ้านไหน คนเลี้ยงดีเขามีฟอยไอ เลือดหน้าบ้านไหนไล่เอาเฝ้า งานว่าหรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องละกะตุ้งละกะตังละไม่พอละจะห่อของขวัญ มันตา จะมา แต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ใน กะโหลกแฟนหน้าที่รักเรียกไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามู มาใส่ตัวแวะอยู่ที่ครัว ริม
อ่า พอแล้วโอ้โหอะไรมากมาย อ่ะขยับจังหวะขึ้นมาครับผมจังหวะโซนจากฮะรอบนี้ครับ คุณไม่รักทำไมไม่บอก Let's go.
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมบ่แน่คนรู้จัก ผู้หญิงเขารักแกล้งทำไมแล เฉยชาเฉือนแช่ หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกับชอลักผู้ชายกับรักปากหวานไม่นานพอฉันลองรักคุณ
เอาส่งท้ายในรอบนี้เป็นจังหวะสามชาครับ พระชายเมืองสิงห์ทำบุญร่วมชาติ
ชาติก่อนเราเพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนเราไม่สนใจใส่บานรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันละไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ้าคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ห้องสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนา พี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้ อะไรอาวรณ์
เย้ชิชิชา
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึง บางอ่อนจะขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ เป็นไงล่ะพ่อ ไม่ได้ร้องนาน เกือบลืม พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนุ่งเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึง บางอ่อน จะขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหเหนียวแน่นเหนียวแน่น
เหนียวแน่นเหนียวแน่นมากเลย
ครับผมเหนียวเหนียวมาแล้วเนี่ยตอนนี้เหงื่อเหนียวมาแล้ว
เหนียว ร้อนนะร้อนเนาะเออนะ
เออ ครับผมแน่นทุกคนแล้วกันนะไม่เจอกันนาน
โอ้โห แน่นทุกคน
แน่นขึ้นเยอะ
โอ้โหเวทีแน่นเนาะ
ครับผม
โอ้โห
น้ำหนักนี่แหละ
โอ้โห
เอาหยอกหยอกหยอก
นะครับสวัสดีกันด้วยกับทีมงาน